ไงดีเนี่ย ตอนนี้แล็กกี้ตีได้แค่ สองร้อยเอง แต่เลือดฝั่งศัตรูมีสองร้อยสามสิบ ต้องตีแรงอีกสามสิบ
แกตีได้แค่สองร้อยแต่ฉันมีเลือดสองร้อยสามสิบ <laughs> แถมยังเป็นประเภทมังกรด้วย แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ประเภทมังกรใช่ไหม
เฮ้ยใช่สิ
งั้นต้องใช้ถุงมือนักล่า
โอ้ ย แกเอาถุงมือมาจากไหนอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย มันมีถุงมือจริงด้วย
ถุงมือนักล่าสามารถตีประเภทมังกรได้สามสิบ เพราะฉะนั้นแบ็กกี้ของฉันสามารถฆ่าแกได้แล้ว
โอ๊ย
ไดอาร์
เป็นไปไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำถุงมือนักล่ากันนะครับตอนนี้ ซึ่งเราต้องใช้จักร เย็บผ้านะครับ อาจจะเสียง
กำลังทำ
อาจจะเสียงดังนิดนึง แต่ นี่เกิดข้อผิดพลาด ดูนิ้วก้อย
ถุงมือ
นิ้วก้อยโบ <laughs> นิ้วก้อยห้อยตกแต่ง
มันสั้นไปนะคะ เดี๋ยวป้าปิ๋วแก้นิดนึงแล้ว
ใช่
พี่เอิร์ธเขาสั่งมาว่าเนี่ย ตรงนี้ถุงมือให้แก้ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ ให้สั้นลงนะคะ เพื่อจะให้เหมือนของเขานี่ ระหว่างที่ป้าปิ๋วเย็บไปก็เชิญชมความบันเทิงจากรูบิกผู้เชี่ยวชาญค่ะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
เรียบร้อย
ฮะ ดูไม่ทันเลยอ่ะ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
นี่วิธีเซตนะครับ นี่ เราเนี่ยหันมาด้านสีเหลืองหรือด้านไหนก็ได้ให้สีเขียวมันอยู่ด้านบน อย่างนี้นะ แล้วก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ พอจะเล่นให้ดูก็ อย่างนี้ แล้วก็หมุน เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ให้เหลือแถวกลางไว้นะ พอเหลือแถวกลางเสร็จก็ ทำอย่างนี้เลย ประมาณนี้
เออ เสร็จแล้ว ลองดูซิว่าใส่ถุงมือได้หรือเปล่า นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ เนี่ย ได้ไหมอ่ะ อ้าวตรงโชว์โชว์ท่านผู้ชมสิคะมันได้ไหมคะ ได้เย้ แก้มาสามรอบแล้วค่ะ
แต่แค่เย็บเขียวๆเข้าด้วยกัน
แล้วก็เหลือส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ เอิร์ธบอกว่าขอเล็กลงนะคะ เพราะว่าป้าปิ๋วอะเย็บผิดขนาด พี่เอิร์ธรู้เปล่าว่าสีเขียวได้มาจากไหน
ผ้าห่ม
ผ้าห่มคุณตาค่ะขอ
อืม ผมก็ว่าอยู่ตอนทำไม
ขอออกมา
อืม ห่มผ้าห่มคุณตาแล้วทำไมมันรู้สึกหนาวขึ้น
ไม่ มันส่วนเกินค่ะ เขาทำเป็นถุงออกมา เลาะออกมานิดนึงค่ะ พอดีเป๊ะเลย แล้วตรงนี้อ่ะ สีขาวเนี่ยเป็น เมื่อก่อนเคยทำเป็นหมวกซันตาคลอสนะ เหลือผ้าไง
ให้พี่อาร์ต
ใช่ ทำให้พี่อาร์ต คือคอนเซปต์ของเราคือไม่ซื้ออะไรเพิ่มเติมหาของในบ้านมาปรับปรุงใช้ได้นะคะ แล้วพี่เอิร์ธมีแผนจะทำตัวอื่นด้วยใช่ป่ะ
เอาผมขอให้ ป้าเปียวเนี่ยทำอันนี้สองตัวนี้
ไหนดูสิ
มันทำง่าย
อืม
เนี่ยโยมาวารุกับซามาโยรุซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่แล้ว
อืม เราทำเป็นโมบายอะไรอย่างนี้ได้ไหม ให้มันแขวนลอย
ได้นะ
อืม
<laughs> ในรูบิกเลย
ได้ได้ขอเขาเอาไปคิดปรึกษากับพี่เอิร์ธก่อนนะคะ เราจะต้องทำแน่ๆเลยค่ะ สองตัวนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ ถุงมือ แล้วก็ต้องมีสีเขียวมาปิดด้วย เราก็ไม่ได้เป๊ะนะ เพราะว่าปิ๋วก็เย็บแบบคนเย็บผ้าไม่เก่งอะค่ะ อย่างนี้ แค่นี้เลยเหรอลูก ปิดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีสายหนังนะคะมา โอ้ครับ เดี๋ยวเราจะมีสายหนังมามัดอีกทีเนาะ แล้วหนูต้องวาดเหลืองๆป่ะ
เย็บ อืม วาด
เป็นอะไรคะ กากบาทใช่ไหมคะพี่เอิร์ธเอาเลยค่ะ ผ้ามันก็จะซึมนิดนึง แต่มันก็ได้ฟีลลิ่งนะ ถ้ารู้สึกว่าซึมแล้วมัน ยังไม่ชัด เดี๋ยวเราพอแห้งก็ซ้ำอีกรอบนึงได้ค่ะพี่เอิร์ธ นี่นะคะ เห็นชัดหรือเปล่า ไปก่อน นี่ เย็บติดกันค่ะ เย็บผ้าติดกับผ้าไม่ได้เย็บโดนมือ
อย่าติดเหลืองนะ
นี่
<laughs> ติดเหลืองสองช่องนี่แย่แล้วนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ถุงมืออะไรนะ
ถุงมือนักล่า
ของการ์ดโปเกมอน พี่เอิร์ธเขาก็จะมีอัปเกรด เอ้ย มี มี <laughs> อัปเดตเรื่องการ์ดอยู่เรื่อยๆนะคะ ที่ช่องของพี่เอิร์ธใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะทำคลิปการ์ดอันแรกนี่แหละ
ยังไม่ได้ทำอีกเหรอ ก็มีคลิปเปิดการ์ดแล้วนี่
ใช่
โอเค เหลืออีกขั้นตอนไหนนะพี่เอิร์ธ ยังไม่ครบเนาะ ยังขาดอะไรคะ
เข็มขัดหนัง
เข็มขัดหนังนะคะ ตรงนี้ลูก เข็มขัดหนังสีน้ำตาลนะ พอดีเรามีหนังเดี๋ยวเราไปขอคุณตานะคะ เป็นหนังแผ่นหนังของคุณตาค่ะ ขอแบ่งมานิดนึงค่ะ เห็นไหมเนี่ยพี่เอิร์ธ
คล้ายๆ
ได้นะ มันต้องไขว้กันอย่างนี้แหละค่ะ ไขว้กัน
ไข่ไขว้
ไขว้ไขว้เลยค่ะงั้นอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ตรงนี้มันต้องยึดติดนิดนึงนะคะก็ป้าปิ๋วก็ใช้ ใช้ ใช้เข็มกับด้ายล่ะค่ะเย็บไปเลย
แล้วก็ปิดเขียวตรงนี้ด้วยอีกเส้นหนึ่งได้ไหม
นี่ไงมีอีกเส้น ได้ไหม ใช่ไหม
ปิดสีเขียวตรงนี้
อย่างนี้เหรอ
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องไขว้กันเหรอลูก
ไม่ต้องไขว้กันสองข้าง
สำเร็จจนได้ค่ะ
อย่างนี้เหรอ ไม่มีอะไรเหมือนเป๊ะสองอย่าง
จากกันตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะโชว์มือหน่อยค่ะ
นี
เย่ เย้เราทำสำเร็จแล้ว
ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้ชีวิตยากขึ้นกว่าเดิม